สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาหาเลาะผึ้งเลาะเม่ม อยู่แถวคลองชลประทาน ใกล้ๆบ้านครับผม แถวนี้คือสิมี ทำเลมันให้อยู่ เดี๋ยวผมสิเลาะเบิ่งก่อน ว่าสิได้จักหั้ง เม่มน้อยครับ ตอนนี้กำลังใส่น้ำ กำลังงามเลย เดี๋ยวผมสิเลาะหาเบิ่งแถวกอไผ่ แถว คู คลองชลประทานนี่แหละครับ ขามเทศ หลายครับ ผมก็สิเบิ่งแถวกอไผ่นี่ครับว่าสิมีบ่ เลาะเบิ่งไปนำกัน เป็นตามีอยู่เลยครับ ว่าแถวนี้มีคนหาบ่ ได้เลาะเบิ่งไปนำกัน ประคามเทศครับ หน้านี่มันแล้งดอกไม้ก็เริ่มมีอยู่ครับแต่ว่าฝนบ่ตกถ้าฝนตกดอกไม้แห้งก็สิหลาย นี่เห็นแล้ว กำลังจะขึ้นครับพี่น้อง ย่างเข้ามากำลังจะปีนขึ้นครับ เจออีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ต่ำๆนี่กอไผ่ โอ้หมานแล้วครับมันเห็นหมานแล้ว หัวน้ำ มีครับมีหัวน้ำมีรุ่นมีรุ่น อีกสักครู่ นี่ครับได้มาแล้ว โอ้ยน้ำงามครับ อย่างสวย สุดยอด โอ้ยเอาหยาครับในกอไผ่ เฮ้ยน้ำงามน้ำงาม เบิ่งเบิ่ง เคลียร์แม่นออกกัน โอ้ย เนี่ย สวยครับสวย เดี๋ยวรอดูอีกห้างหนึ่งครับอยู่สูง ห้างหนึ่ง พูน สูงสูงครับห้างหนึ่งขึ้นยังไงบุญ แม่มันตันทางเต็มคืออยู่ครับอันนี้ โอ้ได้มาแล้วครับ น้ำเต็มเปี้ยเลยแต่ว่าห้างนี้นิดเดียว พอดีกินครับเพื่อลงหอด ห้างขาดเม็ด มันสูงครับ งาไฟมันหลาย โอ้ยน้ำพอดีกัดเลยครับ เต็มเปี้ยผู้อยู่สูงสูงผู้ ลงมามันหกครับ โอ้ย โอ้ยน้ำเต็มหลอดเปี้ยเลย พึ่ง หอยโข่งครับ พอดีกินพอดีกินเลย ไปครับไปรุ่นต่อไป เดี๋ยวผมจะเดินเลาะไปตามคลองนี่แหละ ว่าจะเจออีกจะลังไหม ลุ้นกันครับผม จะเพิ่งน้องกันครับว่าสิมีป่ะ ช่วงคือสิมีครับ ทำได้ปะ อุ้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ พระเจ้าไทย เตรียมดินไปถ้าปลูกมันแล้วครับแถวนี้ โอ้น้ำนี่ครับ ต้นนี้ยังเป็นปุ่ม สมพลอยป่ะครับเอิญ ผมก็ไม่รู้กัน ว่าเจ้าไทยเตรียมดินไปปลูกมันแล้วครับดินแถวนี้งามงาม ดินเป็นสีน้ำตาลดีครับแก เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง อุ้ยครับห้างใหญ่ครับห้างใหญ่ครับ โอ้ทางมาเริ่มเทิมเลย โอ้ มีรุ่นครับมีรุ่น มีน้ำแน่นอนครับผม แถวนี้มีน้ำแน่นอนครับ ครับพี่น้องโอ้ย ห้างซ้ำแขนนี่ครับ ห้างนี้ต้องใส่ไฟด้วยครับ ไฟกอกยาเอาโบอยู่ครับห้างนี้ โอ้ย งามครับงามงาม น้ำเต็มไปอะซ้ำแขนเลย โอ้ยมิมช่วงนี้กำลังใส่น้ำนะครับเด้อ งามคักงามคัก อู้ยจักหน่อยครับโอ้ยถือว่าสุดยอดสำแขนนี่ คักแล้วคักคักคัก เอ้ย สามแต้มสี่แต้มนะครับ สุดยอด ไปครับ รับพื้นรับไฟให้เรียบร้อย เอาครับผมก็ว่าสิปิดคลิปไว้ซ้ำนี่แหละ ค่ำแล้วครับประมาณสี่โมงแล้ว ผมว่าก็สิเลาะไปนี่แหละ เลาะไปนี่ก็ไปเบิ่งนี่แล้วก็สิกลับ เบิ่งก่อนครับคันถ้าได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งคันบ่ได้ก็ สิกลับเลยแล้วครับ ซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับ ได้สี่หั่งครับผมผลงานไป